วันนี้มีเรื่องแซ่บๆจะมาเล่าให้ฟัง มีธุระที่ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะ ตำรวจจราจรก็นั่งอยู่เนี่ยหน้าตาขึงขังมากแกเหมือนฉันฆ่าคนมา แล้วก็ถามฉันเลยว่ามีสิทธิ์อะไรไปจอดรถตรงนั้น รู้ไหมว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจที่นี่โดนด่ากันระนาวเลยเพราะมันที่จอดรถของสส วันนี้มีเรื่องแซ่บๆจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องเกิดขึ้นตอนอาทิตย์ที่แล้วแต่ไม่ได้เล่าพอดียุ่งมากเลย นี่ก็มีธุระที่ต้องเข้าไปรัฐสภาสถานที่อันทรงเกียรติใช่ปะ ที่จริงมันก็ให้ประชาชนเข้าได้ทั่วไปแหละ แต่ที่จอดรถคือแน่นมาก ก็วนอยู่ประมาณสามรอบ ก็วนแบบฉันมองไปมองมาอะไรเงี้ย จนมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งโบกมือแล้วก็เปิดแผงกั้นให้ความรู้สึกตอนนั้นคือฉันประทับใจมาก รัฐสภานี่เขาแบบบริการดีอะแก ฉันก็ถอยหลังเข้าไปจอดเลยจ้า หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเอาเอกสารใช่ไหมเอกสารข่าวอะไรเงี้ยแหละ ลงมา ฉันตกใจ ฉันโดนใบสั่งแล้วก็โดนล็อกล้อ ตอนนั้นคืองงมากเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเดินไปหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปตรงจราจรอะไรเงี้ย ก็เดินเข้าไปในตึกนั่นแหละ ตำรวจจราจรก็นั่งอยู่เนี่ยหน้าตาขึงขังมากแกเหมือนฉันฆ่าคนมา แล้วก็ถามฉันเลยว่ามีสิทธิ์อะไรไปจอดรถตรงนั้น ก็บอกว่าอ้าวเขาเขาบอกให้ไปจอดก็เข้าไปจอด ตำรวจก็เลยบอกว่า เอ่อรู้ไหมว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจที่นี่โดนด่ากันระนาวเลยเพราะมันที่จอดรถของสส ในความคิดฉันคือตอนนั้นกูจะรู้ไหมล่ะว่าที่จอดรถใครมึงไม่ได้เขียนป้ายชื่อแล้วมึงไม่ได้เขียนห้ามจอด ตำรวจก็สวนฉันมาเลย บอกมาชื่ออะไรมาทำอะไรที่นี่มาทำธุระอะไรมีอะไรถึงเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันรู้เลยคือเจ้าหน้าที่หรือว่าตำรวจแกเขากลัวสสมากเพราะว่าฉันเชื่อเลยมันต้องมีอะไรเกี่ยวโยงกันแน่นอนฉันก็ปากแจ๋วไงฉันก็ถามสสชื่ออะไรคะตำรวจก็เลิกลักแกแล้วบอกว่าอืมจำชื่อไม่ได้แล้วก็บอกว่าชื่อ ฉันก็ถามสสที่ไหนเหรอคะก็บอกสสปราจีนบุรีพรรค ชื่อ ฉันก็ถามชื่อจริงชื่ออะไรเหรอคะฉันคิดว่าคนชื่อต้องเยอะแน่แกตอนนั้นก็ยังไม่ได้รีเสิร์ชเว้ยบอกฉันชื่อ ฉัน search อยู่สามวันฉันยังหาไม่เจอเลยปรากฏก็คงไม่อยากให้เรื่องมันเดือดร้อนนายเพราะคิดว่าฉันก็ปากแซบอยู่อะ เลยบอกให้ฉันเอาบัตรประชาชนให้ให้ฉันไปเดินถ่ายเอกสารฉันก็ไม่ใช่คนหัวดื้อนะแกฉันไปเดินถ่ายเอกสารทุกที่แต่มันไม่มีใครให้ฉันถ่ายเพราะเขาไม่มีที่ถ่ายเอกสารแล้วเจ้าหน้าที่นั้นก็บอกฉันว่ามันไม่จำเป็นเลยเรื่องแค่นี้มันเป็นในสถานที่ราชการจะมาออกใบสั่งล็อกล้ออะไรไม่จำเป็นไม่ต้องให้เขาบัตรประชาชนฉันเลยเดินกลับไปที่ห้องจราจรถามฉันเลยคำแรกหายไปไหนมานานจัง ฉันก็บอกว่าฉันเดินทั้งสามตึกแล้วไม่มีใครถ่ายเอกสารให้ฉันจะฉันก็หิวน้ำฉันเลยไปซื้อน้ำมากินตำรวจก็ทำหน้าตาเลิ่กลั่กนิดนึงตอนนั้นฉันก็เริ่มขึ้นนิดนึงแล้วนะแล้วฉันอัดเสียงไว้ด้วยแก สรุปคือนางก็ตอนนั้นฉันก็เริ่มขึ้นใช่ไหมฉันบอกว่าให้โทรหาสสคนนั้นลงมาคุยกับฉันเลยมันมีปัญหาอะไรกับที่จอดรถขนาดนี้ใครจะไปรู้ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีสรุปตำรวจนางก็ไม่โทรเอาบัตรฉันไปถ่ายรูปไว้แล้วบอกว่าจะแนบเป็นผู้กระทำความผิดแก ตอนนี้คงเอาชื่อฉันไปเสิร์ชแล้วล่ะคงรู้แล้วฉันเป็นใครเน็ตไอดอลนะสาว และตอนออกมาเอารถคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโดนสสคนเนี้ยด่าระนาวขอตอบคอมเมนต์นี้นิดนึงนะคะคือแอนไม่รู้ว่าเขาเป็นรปภหรือเป็นตำรวจแต่ว่าติดที่เขียนติดเสื้อเขาเป็นมันก็เขียนว่าตำรวจนะคะ แล้วก็ตอนที่แอนเดินเข้าไปในห้องของฝ่ายจราจรนะคะมันมีเก้าอี้มีโต๊ะประมาณห้าชุดด้วยกันแล้วก็จะเป็นโต๊ะของพี่ตำรวจนั่งอยู่หัวเกรียนนั่งอยู่เลย แล้วก็ชุดที่ไปปลดกุญแจ ล็อกล้อออกให้เราค่ะก็เป็นตำรวจอีกชุดหนึ่งนะคะ และตำรวจที่มาปลดล็อกให้เราก็บอกว่าโหพี่มาจอดแบบเนี้ยพวกผมอ่ะโดนด่ากันหมดนี่เลยอ่ะซวยเลยอะไรเงี้ยคือหน้าเขาเหลืองเลยนะตอนที่พูดกับฉันอะส่วนตำรวจในห้องจราจรก็นั่งหล่อๆทำตัวหล่อๆเท่ๆทำหน้าขึงขังแล้วก็นั่งแบบพาดแขนนิดนึงทำตัวดูมีอำนาจมาก และสสที่แอนมีเรื่องด้วยก็คือมีตัวตนอยู่จริงๆก็ดูทรงมีปัญหากับรถมากก็คงรักรถมากแหละก็เหมาะนะถ้าไปทำอาชีพเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยที่แบบไม่ใช่อาชีพบริการประชาชนเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าบริการประชาชนแล้วมันเรียกว่าหยุมหัวประชาชน